บอดแรมร้อนมาขอทานเขากิน
ตาแกบอด
เรื่องของมึง
เอาเดี๋ยวสิ
ฮะ
พูดแล้วใช่เหรอ
เรื่องของมึงผู้ปกครองมึงตาแกมอดแกมองไม่เห็นจะหายเรื่องของมึงมึงจะไปยังไงเนี่ยเอ้ยลื่นอีกแล้วเอาให้เต็มที่เลยไหนๆกูจะซักแล้วเป็นปีแล้วเนี่ยไม่ได้ซักชุดเลยนะเดี๋ยวนี้
พี่ลองไปดูพี่หญิงหน่อยสิ
กูกลัวมึงจะไม่ซักยางมาเข้ากระเป๋าเก็บเลย
ให้สนมเอกคู่ใจมาเจรจาดูก่อน
นี่ เป็นอะไรกันเนี่ย ฮะพวกอะไรเนี่ย
เอาเห็นผมเป็นพนักงานดับเพลิงเหรอครับ ผมสามคนเป็นขอทานครับ
เป็นขอทาน
ครับ
ตายแล้วอ่ะ แล้วนี่เป็นอะไรอ่ะ
จมูกบี้ครับ
จมูกปี
ผมพิการทางจมูก
พิการทางจมูก
ไอ้คนนี้พิการทางเพศ
อายุยังน้อยอยู่เลยนะน่าเสียดาย
จะกินอีกแล้วเหรอ
น่าเสียมือเป็นมึง อะไร
เปล่าครับ
พูดเลย
เปล่าครับคุณสวยมากเลยครับ คุณผู้หญิง
โอ้โห เขาชมกันมาตั้งเยอะแล้วนะมีมึงคนเดียวนะไอ้เวร
โอ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ยทำบุญไม่ขึ้นเลยเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ
ฮะอ่ะแล้วทำไมถึงไปขอทานนี่คะเนี่ย
อ๋อที่มาเป็นขอทานนั้นไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ทำไมคะ
คือนามันไม่ดีครับปีเนี้ย
อ๋อน้ำไม่ดี
ครับ
แล้วมันไปขอทาน
น้ำมันท่วมอะครับ
น้ำท่วม
ครับ
พ่อล่ะ
เอาพ่อกระบี้ครับ
พ่อกระบี
ครับ
แล้วแม่ล่ะ
แม่กระบี้ครับ
แม่กระบี แล้วน้องสาวล่ะ
อีอีนี่เขาเป็นตำรวจไงแต่ผมมาซักกูจะมีหมดทั้งบ้านนะครับ คุณผู้นายครับ คุณผู้หญิงครับ
คุณผู้หญิงไม่ใช่คุณผู้นาย
ครับเห็นกล้ามขึ้นนึกว่าแก้ววงประโยน
แหม
เดี๋ยวไอ้ไอ้ที่ต่อยกันเราไอ้คนจีนเดี๋ยวถ้ามาเที่ยวประเทศไทยกูจะกระทืบให้ออกแก้วกู
น่าสงสารเนาะ
สงสารตัวเองนะครับ
ทำไม
ไม่เป็นไรครับ ผมมีกินครับ
อุ้ยตายยัดหนอแหมบอกไม่กิน แล้วมึงมาขอทานทำไมนี่ฮะ
นี่น้ำฝนหรือน้ำลายคุณนายครับ
ปนกัน
โอ้ยหน้าผมจะเป็นเกลื่อนหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้ขับกระบอกต่อโคกอย่างนี้นี่
โอ้ยอารมณ์นั่นเหมือนจักรแลดำปื้ดไปโอ้โห
กูไม่เถียงกูโวยวายเขากูมีไหน
หายเปิดร้านเสริมสวยซะเปล่าที่หลังก็ถอดเสื้อผ้า
เอ๊ะ
เปิดทำเหี้ยอะไรตีห้าตีหก
อ่ะตีห้าตีหกก็ผู้ชายกำลังมาร้านกู
มึงจอบวางแผนแล้วเปิดนั่งเรียนเทคนิคซะด้วยแม่งเลย
กูเบื่อจังคุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องมาปัญญาออก
แหมแหมไอ้ทาน
ฮะ
ขอทาน
ก็ดูรูปร่างมันอย่างกับนกเงือก
มึงมึงดีตายเลยรูปร่างอย่างกับหม้อต้มสด
เป็นกระเทยไม่รู้จักใจบุญสุนทาน
นี่มันต้องลิเกทีมนี่เห็นไหมใส่ชุดเหมือนกันนี่
โอ้โหหล่อจริงๆเลยพระคุณเป็นอะไรคะ กินแล้ว ไม่ฉันถามว่าเป็นอะไรคะ
เธอค่ะ
ฮะ
หูตึงหูตึงมันหูตึงฮะ
เจอพวกเดียวกัน ลูกสาว
ฉันก็เป็นกระเทยจริงเหรอ
ฉันจะเธออีเซ่
โอ้ยตายแล้วเจอพวกเดียวกัน
ไอ้ติ๋งเป็นจริงหรือว่าแกล้งเป็น
นี่มึง มึงเลิกกันซะเลยนะไป
อะไร
หอยนี่อายไม่เรียกลิเกชายากระเทยทั้งคณะมึงเลิกซะเลย
ครับ
จะเลิกไหมเลิก
เลิกแล้วครับ
เลิกไหมเลิก ไม่เลิกเหรอ
เลิกค่ะ
ผัวขาว
อะ
ผัวขาวตัวแม่นี่ตัวแม่ กูกูว่ากูจะไม่เป่าอย่างนั้นกูนะวะเพราะแป้งมันตึงหน้าแม่จะชายาทำอย่างนี้ถ้าเครียดจะได้เป่าอย่างนั้น
เพื่อเจรจาเป็นการผ่านเพื่อให้ราชธิดาได้มาสมบูรณ์แบบ
เจอเนื้อคู่ซะแล้ว ใส่สีเดียวกันเลย เป็นอะไรครับพี่ขา
เป็นขอทานครับ
ทำไมถึงมาขอทานล่ะ
อีนั่นมันเล่นไปแล้ว ลิเกหน้าด้านเล่นแล้วเล่นอีก
นี่ไปขอทานใช่ไหม
ครับ
กินข้าว ใครให้อะไรหรือยัง
เอามาเย็นกินข้าวบ้านเจ้าภาพแล้วครับ
อ๋อ ฉันเตรียมเงินมาให้
สุดยอด เหรอ
เออ ไม่เหมือนที่นั่นทำบุญแต่ไม่ให้ตังค์
ผมไม่เป็นไรครับ ขอทานแค่มาเห็นหน้าเห็นตาผมก็เชื่อใจแล้วครับ
เอาไปเลยฉันได้รางวัลมา
แบงค์ร้อยแล้วเหรอ
ทั้งร้อย
ขอบคุณคุณผู้หญิงอ้าวอ่ะอ่ะขอขอโทษนะครับอ่ะมานี่ครับ อีเหี้ยนี่เล่นว่าวสนามหลวงแบงค์คุณนายบินปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนู้นเลยครับ
ให้แล้วทำไมไม่เอาเล่า
มันมันไวฮะมันไวอ๋ออ่ะอ้าวเด็กปีกบินไม่ได้แล้ว
อ๋ออ่ะ ได้ ขาดทุนเลยร้อยหนึ่ง
ไอ้นวก
จึงกราบทูลราชธิดาผู้น้อง
ไอ้นวกพ่องตาย
องค์หญิงไปแพ้
ตาย
ไม่ว่าสูงไม่ว่าต่ำ
มือหัวพวกไม่ใช่
ไม่ว่าขาว
ไอ้ที่ไปที่สวนท่านฟันเลย
ชายใดที่มีบุญคุณ
ก็ไม่รู้
หญิงก็ต้องมาตอบแทนเพื่อแสดงการตอบแทนพระคุณ
ทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนด้วยนะครับ
จึงเสด็จเข้าสู่
ผมเป็นคนพิกลพิการตาบอดอืมผู้หญิงใส่ชุดเขียวสวยจังเลยครับ
นี่เธอตาบอดจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมได้กลิ่น
สามคนเนี้ย ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นขอทานนะฉันเชื่ออยู่คนนึงนะ รูปร่างนี่กังเชียดูสิ
เออปีนี้รูปร่างเราตกถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
สารลูก
ผมแต่ละลูกเลย
สารภาพไปทำหน้าใหม่
เธอ
ครับ
เป็นว่าหญิงน่ะ ขอบคุณพวกเธอมากนะจ๊ะที่ช่วยชีวิตหญิงเอาไว้ ไม่อย่างนั้นป่านเนี้ย หญิงคงแย่แน่เลย
ดูคุณพูดจานุ่มนวลอ่อนช้อยเหลือเกิน คุณเป็นใครเหรอครับ พอจะบอกกับผมได้ไหมว่าคุณเป็นลูกเต้าเหล่าใครกัน
จะบอกให้นะ หญิงน่ะ ไม่ใช่คนธรรมดานะ หญิงน่ะเป็นถึงพระราชธิดา มีชื่อว่าสบายทิพย์จ้ะ
ตั้งแต่จำความได้ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ บอกว่าหญิงที่ชื่อนี้คือคู่มั่น ตั้งแต่จำความได้ ไม่เคยเห็นใบหน้าค่าตา วิเชียรรัตน์ก็ยิ้มยิ้มย่องนี่หรือคือคู่มั่น พระองค์จึงเอ่ยขึ้นว่า
สิบกว่าปีที่มันหมาย
บทบาทของคุณเอไชยาครับท่าน
เพิ่งเห็นสบายคู่มัน แม่สวยแชลมแจ่มจันทร์ไม่มีใครปานในลา ไม่ว่าจะเดินหรือยิ้ม มองแล้วมันนิ่มในตา
เมื่อเห็นฝ่ายชายมีมิตรจิต เธอเป็นหญิงก็เริ่มจะมีมิตรใจ เมื่อคนดีใครก็อยากเข้าใกล้ โดยไม่ยึดถือยศถาบรรดาศักดิ์พระนางจึงเอ่ยขึ้นว่า
สบายทิพย์มองขอทาน
น้องแป้งครับรับใช้ท่านหน้าเวที
สังเกตผิวพรรณท่าที มีรอยเด่น เป็นผู้ดีช่างน่าปราณีหนักหนา นึกถึงเจ้าง้อเรื่องเก่า ที่ได้แม่สาวรจนา
สงสัยใจหิว
เอาเป็นว่าหญิงน่ะไม่มีอะไรจะให้ งั้นหญิงขอมอบธรรมลงค์ให้แก่เธอแล้วกันนะจ๊ะ เก็บไว้ดีๆนะ ขอบพระทัย
ธรรมลงค์ของผู้มันนี้สูงสักนะ เมื่อถูกเปลี่ยนมือ
ไม่ละเพคะ
พระผู้พี่เห็นจึงเริ่มไม่พอใจเสียแล้ว จึงตำหนิขึ้นว่า
นี่นะธรรมลองของพระคู่มั่นจะไปทิพย์มอบให้ขอทานได้ยังไงอะทำแบบนี้ทำได้ยังไงฮะ
หม่อมฉันไม่มีอะไรให้นี่เพคะ
ไม่มีอะไรให้จำเป็นด้วยเหรอต้องเอาธรรมลองของพระคู่มั่นมอบให้อะ
ฟังหม่อมฉันก่อนนะเพคะ
สมัยทิพย์ธรรมลองของพระคู่มั่นสำคัญนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งพระคู่มั่นเดินทางมา แล้วไม่มีธรรมลององค์นี้ให้เขา เสด็จพ่อเสด็จแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเจ้าทำเกินไปแล้วนะ คิดบ้างหรือเปล่าฮะ
เดือดร้อนถึงตั้งผู้คนระบาดเสียแล้ว
เป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ แต่ทำตัวต่ำต้อย เรื่องเนี้ย พี่ไม่อยู่อยู่แค่นี้แน่ พี่จะเอาเรื่องนี้ไปทูลฟ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่คอยดู
เสด็จพี่ฟังหม่อมฉันก่อนนะเพคะ
สบายนวลน้องเอ้ยเนื้อทองพี่ได้มันมาสิบกว่าปี เออพี่พบแล้ว
เห็นไหมเกิดเรื่องเกิดราวเลยเห็นไหม
ไม่เป็นไรหรอก เอ้า เดี๋ยวฉันจัดการเอง เราใกล้จะเจอวิเชียรรัตน์แล้วนะ
จริงปะเนี่ย
จริงสิ โอ้โห
ยังมีเวลาทำการแสดงอีกยาวนานสำหรับ chaiya mitchai
ร้อยช่างนางแก้ว เอ้ยดวงใจพี่ เข้าวิวากันเสียทีเอ้ยกับนวลน้อง
เห็นแล้วตัวจริงพระคู่มั่นแต่ยังไม่กล้าเปิดเผย
จริงนะ เออได้เจอหน้าน้อง เราไปหาที่พักกันก่อนดีกว่า ไปไป